ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน และมื้อนี้อั่นเป็นมื้อวันพระพี่น้องเออสิก็มีบุญข้าวจี่แหน่พี่น้องอยู่ทางวัดเพิ่นก็มีพระเขาพี่น้อง แล้วก็เพิ่นตั้งบุญข้าวจี่พี่น้องบุญประจำปี แล้วก็ กำลังเริ่มจี่ข้าวจี่อยู่พี่น้องตอนนี้นะ เออ แล้วขอกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อผู้ติดตามหรือว่าผู้กดไลค์กดแชร์และผู้คอมเมนต์ให้ก็ดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อแล้วมื้อนี้ก็มื้ออั่น มื้อเป็นมื้อวันพระเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะเออ กำลังจีข้าวจี่อยู่พี่น้อง จีข้าวจี่พี่น้องบุญข้าวจี่ประจำปีพี่น้องเอ้ย เพิ่นพาเฮ็ดพี่น้อง แต่ละปี เดือนสามเพ็งบุญข้าวจี่พี่น้อง ก็เลยเป็นทางทางเป็นวันวันศีลพอก กำลังจีข้าวอยู่พี่น้องตอน นี่ก็พ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ช่องแม่แม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อช่อง YouTube แม่ต้าเด้อ กำลังจีข้าวพี่น้อง
เขาเก่งคือเขาก็จึงบ่อุ่น
อยู่ทางวัดเพิ่น สิมีบุญข้าวจี่พี่น้องประจำปี แต่ละปี ผู้ปีเพิ่นได้พาเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดบุญข้าวจี่ กำลังเกี่ยมอยู่พี่น้อง เกี่ยมจี่ข้าว อาหารพี่น้องปิ้งปลามีปิ้งปลามีต้มไข่พี่น้อง
คุณเยอะ
เมนู ปิ้งปลาพี่น้อง ต้มไข่คั่วแมงจีซอนพี่น้องเอ้ย สีเป็นนั่นอาหารใส่ผ้าขาวพี่น้อง เมื่อ วัดพี่น้อง นี่มีมีหลายอยู่ได้พี่น้องมีหลายเมนูอยู่ได้ แล้วก็มีอันนั้น แก้ว ปลาแดกปิ้งน้ำพี่น้อง แก้วข้างหนึ่งปลาแดกปิ้งข้างหนึ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อมันนี่เด้อ ขัวแมงจีซอนน้ำพี่น้องต้มไข่ปิ้งปลา กำลังเตรียมพี่น้องกำลังจีข้าวอยู่ตอนนี้ จีข้าวจีพี่น้องบุญข้าวจีบ้านเฮาพี่น้อง กำลังเตรียมกำลังการเตรียมอาหารพี่น้อง ที่เมื่อ บ่แรกพี่น้องเอ้ยทางวัดพอแรกเพราะว่าเพิ่นสร้างบุญข้าวจีพี่น้อง บุญข้าวจีบุญประจำปีกำลังเริ่มจีข้าวอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย ย่านบ่ทันเพิ่น ใส่บาตรพร้อมได้วันพระมันนี่พี่น้อง วันพระวันศีลพี่น้องเอ้ย เดือนสามเพลงบุญข้าวจีแต่ละปีเพิ่นพาจัดคู่ปีพี่น้องก็เลยกาเกียมอยู่กำลังจีข้าวพี่น้องตอนนี้ แม่ตาเพิ่นกำลังจีข้าวอยู่ เกียมพี่น้อง เกียมเมื่อ ทำบุญพี่น้อง เตรียมอาหารพร้อมผ้าขาวพร้อมพี่น้อง เมื่อทำบุญอยู่วัดบ้านนาบ่อเฮานี่แหละ สวัสดีพี่น้องจีข่าวอยู่พี่น้องตอนนี้นั่น
ผมมาสองก้อนสองก้อนทั้งแรก
กำลังจีข่าวอยู่พี่น้อง กำลังเริ่ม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 แจ้งออกมาแจ้งออกมาเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะกำลังเร่งอยู่ย่านบ่ทันไป
เอาไว้บนอัน
ไปวัดพี่น้องมื้อนี้วันพระเด้อพี่น้องเด้อสามเพลงเด้อมีบุญข้าวจีอยู่บ้านนาบ่อพี่น้อง
หลวงพวกมันก็เอาออกมาไว้ที่
อยู่วัดบ้านนาบ่อมันนี้มีบุญข้าวจีพี่น้อง
นี่บ่
แม่นะกำลังจีข่าวอยู่พี่น้องตอนนี้
ถ้าใส่ทงอัน ในท้องอยู่ตรงนี้
แม่ต้ากำลังจีข่าวอยู่พี่น้อง
ก็มาเอาออกก็บ่
กำลังจีข่าวอยู่นี่เบิ่งในเมนูกับพี่น้องหลายอย่างอยู่ได้นี่ มีปิ้งปลาพี่น้องปั้นข้าวจี หัวแม่จีซ้อนไข่ต้มไข่พี่น้อง แล้วก็สิมีอันอันแก้วปลาแดกหนึ่งพักพี่น้อง
เห็นบ่
เออ
บ่กล้า เห็น
แมนกำลังเคี่ยวเข้มข้นอยู่พี่น้องตอนนี้กำลังเร่งอยู่ เพราะว่ามันแจ้งออกมาแจ้งออกมาเลยพี่น้องย่านบ่ทัน ย่านบ่ทันไปใส่บาตรพี่น้อง นี่นะ กำลังเร่งอยู่พี่น้อง วันนี้เมื่อวันพระพี่น้องเอ้ยแม่ตามีแต่งผ้าขาวพี่น้อง ไปวัด
เดี๋ยวเสียไปหาก่อน
ได้ เดี๋ยวมาหัดผม
เยี่ยมอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ
ได้ไหม
กำลังจีเข่าฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งได้จีเข่าพี่น้อง
เราไปคือเอา
จีเข่า
ไปทงนะ
จีเข่าใส่ไข่พี่น้องใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่น้ำมันพืช ตีมันเข้ากันพี่น้องผสมกันทา เหลืองงามพี่น้อง
เมื่อบ่
ทั้งเหลืองทั้งแซ่บพี่น้อง
เมื่อแล้วคือบ่ก็ใส่เกลือ เอามาจังไรแท้
อาจจะก่อน
มันเหลือกับป้าเออ
ใหญ่โพดบ่หรือน้อยโพด
ข่อยแมงกีซ้อนนี่ ไข่ ปิ้งปลา หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
เรียนว่าวน้ำหมดนี่ต้องอายไฟ
แม่เพิ่นกำลังเกียมพี่น้องใส่กระโตก
กำลังเกียมพี่น้อง กำลังเกียมอยู่ต้นนี้กำลังเกียมอยู่
เกียมใส่กระโตกพี่น้องเอาไปวัด
คือเลขต้นนั้นหักไปสาม
อันนี้ข้าวจี้เพิ่นจี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะก่อนนะ ได้หกก้อนพี่น้อง
เยี่ยม
พี่น้องสองสามน้องเอาเลยเลยน้องไปเด้อพี่น้องไปเด้อกำลังเกียมอยู่ตอนนี้พี่น้อง กำลังอยู่เร่งอยู่ตอนนี้
กำลังแพ็คกำลังแพ็ค
กำลังแพ็คพี่น้องแพ็คอาหารอยู่
ทงยา
ข้าวจี่ใส่ถุงแล้ว
ทงยางนะมันที ยินบ่ตะ ตะ
กะเกียมใส่ฮะ
อันมาใส่อันอันนั้นน่ะติเขาจีเนี่ยใส่บาทน่ะติ
หมดมั้ง กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ยอย่าแกงกล่องเลย
อยู่ใส่กลางอยู่ใส่กลางยังสิใส่อันนั้นยังสิใส่ถ้วย
กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย อย่าบอกดัง กำลังเริ่มพี่น้องตอนนี้ เริ่มอยู่เริ่มอยู่ยันมาท่านโม
บริติดกระโตกบ่เอามาไปใส่โอ้
ติดแล้วติดถั่วแล้วก็
โอ้ใหญ่ใส่ซองเด้อ
ล้างเข้มข้นอยู่พี่น้องตอนนี้ เยี่ยมอยู่พี่น้อง เยี่ยมอยู่พี่น้องแพ็คอาหารอยู่ตอนนี้พี่น้องเลย
ยันไปยันมาเต็ม
แพ็คอาหารอยู่ตอนนี้พี่น้อง
จัดจัดจัดให้เป็นระเบียบ
กำลังลำเลียงอยู่ แป้งเป็นหมากแนวอยู่ปะวะ
เอาเลยเอาเลย แตงก็เอา
เอาโลด เอาโลดต้องทา
นี่มีอันนี้ก็พอแล้ว
แม่ได้มีพานยังจะเอาหมากอยู่
แบบผานก็มีแบบหมากก็มีเอาโลดแบบหมากก็เอา
บ่เอานั่นแหละ มีตัวพานมันเลย
เนาะ
บ่ก็จะ
มันสิคนสิบคุอ่ะบ่
แมงจีซอน ปิ้งปลาตะน่ะหยังล่ะเมนูหยังล่ะ
ได้พี่น้อง มกปลานี่พี่น้องนี่ไข่
หมกปลา ไข่ต้ม
เอ้แจ่วปลาแดกบ้านนอกพี่น้องแจ่วปลาแดกอีสานบ้านเฮา ก็เกียมเรียบร้อยพี่น้อง
แจ่วปลาแดกมีปิ้งปลาแดกพร้อม
แมน ใช่ปั้นข้าวจีเฮานะ
ไปปานข้าวจี่ก็ใส่
เขาจีใช้ใช้
คู่กันอยู่ว่าปั้นข้าวจี
คู่คู่
ผู้ละปัดละปัด
พอใช่เลยครับ ฮะ กำลังเกียมอยู่พี่น้องตอนนี้กำลังเข้มข้นมาเลยนี่พี่น้อง
หมวกมันก็สิใส่เมื่อบัด
ไอ้ต้ามีผ้าขาวพี่น้อง
เหลือสิป้านั่นหลุด
เออ
หมาก
สิเกียมเมื่ออันวัดพี่น้องเพราะว่าบุญประจำปีบุญเดือนสามพี่น้องเดือนสามเพลงบุญเขาจีพี่น้อง ก็ได้ได้เคยสร้างครูปี้พี่น้อง เออเคยเห็ดมาครูปี้พี่น้องแล้วก็มีผ้าขาวพี่น้องกำลังกาเกียมเมื่อตอนนี้เด้อพี่น้องเอ้ยมาวันนี้แม่ต้าเด้อขอฝากซ่องเด้อพี่น้องเด้อแล้วขอกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามหน่อยเด้อช่องแม่น้องต้าเด้อพี่น้องเด้อมาวันนี้ได้คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี